เช็คเลยที่นี่มีครบทุกแบงก์กดลิงก์เช็คเลยวิธีผูกบัญชีพร้อมเพย์รอรับเงินเยียวยา 5,000 บาท จากกรณีประกันสังคมโอนเงินเยียวยาให้นายจ้างแรงงานลูกจ้างผู้ประกอบอาชีพอิสระที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่สีแดงเข้ม 29 จังหวัดใน 9 กิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐบาล พร้อมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กล่าวถึงความคืบหน้าการโอนเงินเยียวยาประกันสังคมตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ซึ่งต่อมาทางกระทรวงแรงงานและสำนักงานประกันสังคมได้ย้ำให้ผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาให้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับบัญชีธนาคารที่มีอยู่ก่อนที่จะดำเนินการโอนเงินภายในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป ซึ่งวิธีผูกพร้อมเพย์เข้ากับบัตรประชาชนแบบง่ายๆพร้อมเงื่อนไขต่างๆเพื่อรอรับเงิน 5,000 บาทตามข้อมูลด้านล่างนี้เลย สำหรับการลงทะเบียนพร้อมเพย์นั้นอันดับแรกเราจะต้องมีบัญชีธนาคารก่อนซึ่งจะเป็นบัญชีธนาคารใดก็ได้ต่อมาถึงจะสามารถลงทะเบียนผูกบัญชีธนาคารเข้ากับพร้อมเพย์โดยเลือกได้ว่าจะผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขอ้างอิงใดเช่นหมายเลขบัตรประชาชนหรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ในกรณีที่ต้องการรับเงินสวัสดิการต่างๆจากภาครัฐจะต้องผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนในขณะที่หากต้องการความสะดวกในการรับโอนเงินจากผู้อื่นได้ง่าย ไม่ต้องจดจำเลขบัญชีธนาคารอาจเลือกผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขโทรศัพท์มือถือก็ได้ สำหรับธนาคารที่สามารถผูกพร้อมเพย์ได้มีดังนี้ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารออมสินธนาคาร CIMB ไทยธนาคารทิสโก้ธนาคารไทยเครดิตธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคาร UOB ธนาคารแลนด์แอนด์เฮาส์ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย สำหรับไทม์ไลน์การโอนเงินเยียวยาประกันสังคมผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 จำนวน 5,000 บาทมีดังนี้ 1. ผู้ประกันตนมาตรา 33 ใน 16 จังหวัดหลังใน 9 กลุ่มอาชีพโอนเงินวันที่ 20 สิงหาคม 64 จำนวน 2,500 บาท 2. ผู้ประกันตนมาตรา 39 ใน 10 จังหวัดแรกและอีก 3 จังหวัดโอนเงินวันที่ 23 สิงหาคม 64 จำนวน 5,000 บาท 3. ผู้ประกันตนมาตรา 40 ใน 10 จังหวัดแรกและอีก 3 จังหวัดโอนเงินวันที่ 24 สิงหาคม 64 จำนวน 5,000 บาท 4. ผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 ใน 16 จังหวัดหลังโอนเงินวันที่ 24 สิงหาคม 64 จำนวน 5,000 บาท ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com